เอาละครับเอา
เฮ้ยเบ็ดใครวะ
เบ็ดเขาเนี่ยเอาอยู่ไหนอ่ะ
เปิดลอกอ่อนน่ะเฮ้ย
ไปเปิดได้หลอกเพื่อ
ไอ้เคยขึ้นใหญ่ไง
โอ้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 มุดกระท้องด้วยเข้ามาจากกันอ่ะ อุ้ยลุยงานขึ้นไหม
โอ้ยเปิดกันแล้ว
เนี่ยมาลุดข้างเรือเนี่ยดู เล่นหมากไปหน่อย
จุบใครรู้เนี่ยขึ้นมาเต็มหมด
จุบเขาเนี่ย
มาแล้วเฮ้ยเกยเกยเกย
ไอ้เกย โอ้ตัวใครเนี่ยนะ
ว้า ย
เออเออโอ้ยโอ้ยตามมือกูไอ้เหี้ย
เห็นแม่กูบอกแล้วผมมึกกระดอง
ยังไงตักมึกหลอดทิ้งไง
นะ
เออ
อย่าทำอย่างนั้นจัง
โอ้ยนี่ครับอังเกยไทยสวย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ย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 
จะเฮ้ยทำไมเนี่ยเอาถือ
ให้เลยกันให้เลยกัน
ไอ้นี่ฮะอังเกยไทยสวย มองกล้องมองกล้อง
นี่หลอก
อะไร
ขับเลยขับคัน
ข่าวด้วยข่าวด้วยเออ เออเอ้ยลุยลุย เอามาหันข้างนะโอ้ยไม่หันได้เต็มตัว
จัง ยืมไปคันนึงนะ
โอ้แล้วครับโอ้แล้วครับเอาลง เฮ้ยมาแล้ว
เกยเกยเกยลูก เกยเกยเกย
เข้ามาอีกเลย โอ้
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วหล่น
ตัวนี้ตัวเล็กกว่าเดิมอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยเกยแล้วเกยแล้ว
เฮ้ย
ยกสูงหน่อยยกสูงหน่อย
ไอ้ ปาก
เออ มันกระดองกินดีน่ะ เอาแล้วครับอังเกยครับ อังเกย
เกยครับ
อังเกยครับ
เกยนะครับ
ไอ้มายกขึ้นสูงหน่อย
เฮ้ยได้เคยแล้วครับได้เคย
เดี๋ยวเดี๋ยวยกขึ้นด้วยจะถ่ายรูปเออตายแล้ว
ได้เคยก็ได้เคย
เกยสายสวยครับ
นี่ครับหัวกระดองครับ
หัวมึกกระดอง
หัวกระดองครับผม
เหยื่อ
เหยื่อใหม่ครับผมกระดองครับ
มึกหลอดไม่กินอ่ะ
อันนี้ตัวครับตัว เอาที่ไหนอย่างนี้
เอาตัวไปผัดเผ็ดอ่ะ ปลารวมหาตัวครับปลารวม อังเกยทำไมเนี่ยร้อยเหงือกทำไมเนี่ยเออกัดมือน่ะ อังเกยสองครับอันนี้อะไรปลากดคิริง
เราคือไม่ได้สาก
ไปทำอะไรปลากดคิริงเนี่ย
ย่าง
ปลากดคิริงย่างครับแล้วปลาสากอ่ะนี่ครับ
ปลาสากต้มปลาต้ม
สากก็ต้มมา ปลาสากหนึ่งตัวห้าตัวครับวันนี้